ว่าคนที่ผิดในเรื่องนี้ชื่อเศรษฐาครับเพราะว่าคุณคุมกรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเบอร์หนึ่งเบอร์สองทะเลาะกันให้คนที่คุมใหญ่มึงไม่ผิดได้ยังไงวะ
คือนายกก็ลอยตัวนะฮะเขาเสนอมาก็ก็ว่าไปตามเสนอ แล้วก็ไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดนะใครถูกใครผิดบอกว่ามีความขัดแย้งคือมีนัยยะเหมือนกับเป็นความขัดแย้งส่วนตัวอะไรอ้าวแล้วทำไมส่งกลับไปทำงานเหมือนเดิม แย้งทั้งนั้นแหละครับ นะฮะแต่ปัญหาก็ความขัดแย้งนั่นน่ะมันมีอะไรผิดกฎหมายใครทำผิดกฎหมาย
อืม
ทั้งวินัยราชการหรืออาญาแผ่นดินบ้างก็ควรจะชี้แล้วจะต้องทำยังไง นะฮะแล้วคุณมาชี้ว่ามีความขัดแย้งนะหลายระดับมานานเป็นสิบปี นะฮะมันก็เป็นกำปั้นทุบดินนะฮะท่านบรรณวิทย์ทุบลงไปก็ก็โดนแน่นอนนะถูกไหมดินนะ
ครับ อ่าใช่ฮะ
อ
ใช่ฮะ
ครับ
ืม
ผม
เออ
ผมผมมองอย่างนี้ไม่ทราบว่าท่านวิรุธว่าผมเพี้ยนหรือเปล่านะครับผมมองว่าคนที่ผิดในเรื่องนี้ชื่อเศรษฐาครับเพราะว่าคุณคุมกรมตำรวจหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเบอร์หนึ่งเบอร์สองทะเลาะกันให้คนที่คุมใหญ่มึงไม่ผิดได้ยังไงวะทีผมเป็นเจ้ากรมละรองเจ้ากรมซัดกระเสผมยังโดนเลยครับท่านวิรุธ
อ๋อใช่ครับคือนายกก็ลอยตัวนะฮะเขาเสนอมาก็ก็ว่าไปตามเสนอแล้วก็ไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดนะใครถูกใครผิดบอกว่ามีความขัดแย้งคือมีนัยยะเหมือนกับเป็นความขัดแย้งส่วนตัวอะไรอ้าวแล้วทำไมส่งกลับไปทำงานเหมือนเดิม
เออ
นะฮะถ้าเขาไม่มีความผิดขณะนี้ก็ชี้ไปหรือจะเร่งรัดการดำเนินคดีที่คาคาอยู่ที่มีการกล่าวหาก็ว่ากันไปประชาชนจะได้ชัดเจน เวลานี้มันก็เลยกลายเป็นทั้งสองคนทั้งผบตรแล้วก็รองผบตรอยู่ ก็เป็นคนมีมลทินอยู่ทั้งคู่นะฮะ มีมลทินในทางการกล่าวหาบางคนก็เป็นผู้ต้องหาคดีอาญาอยู่
อืม
เอ๊ะแล้วมันยังไงล่ะฮะยังไง
อืม เออ
ผู้รักษากฎหมายฮะก็เป็นผู้กระทำผิดกฎหมายหรือผู้ต้องสงสัยว่าทำผิดกฎหมายในเวลาเดียวกันได้ยังไง งง
อืมเพราะว่าการที่อาจารย์วิษณุบอกว่ามีการดำเนินคดีโดยทางปปชและปปงแล้วเนี่ย ก็
ครับ
จะยังคงสามารถกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมได้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นผบตรหรือรองผบตรก็แล้วแต่อะค่ะ
ครับด้วยหลักการเนี่ยนะคุณต่อศักดิ์เนี่ยนะฮะ เขาดำรงตำแหน่งผบตร และตอนที่ออกคำสั่งนายกสั่งให้ไปปฏิบัติราชการสำนักนายกนั่นนะก็สืบเนื่องมาจากมีปัญหาร้องเรียนนู่นนี่อ้าวเมื่อสอบแล้วไม่พบว่ามันมีความผิดอาญาหรือวินัยอะไรโดยหลักการนะก็ย้ำว่าโดยหลักการก็ต้องให้เขากลับมาทำหน้าที่เดิมก็ถูกแล้ว
อืม อืม
ก็ถ้าคุณน่าก็กล้าๆหน่อยเนี่ยจะกล่าวหาดำเนินคดีอาญาหรือวินัยอะไรก็ก็รีบทำเด็กแล้วก็สั่งพักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนก็ทำได้ แต่นี่ไม่มีข้อกล่าวหาอะไรเพราะฉะนั้นการจะดึงเขาไว้อยู่ในเอ่อเป็นปฏิบัติราชการสำนักนายก
อืม
มันก็ไม่ถูกต้องก็ต้องส่งเขากลับมาเป็นผบตรเหมือนเดิม
อื
นะฮะ
ม
จริงๆเนี่ยเขาก็เป็นอยู่แล้วทั้งคู่นะฮะเพียงแต่ไปปฏิบัติราชการที่อื่น ส่วนคุณสุรเชษฐ์เนี่ยก็เหลือแต่ขั้นตอนนำขึ้นทูลเกล้าเมื่อยังไม่มีการ
อืม
มีพระบรมราชโองการก็ยังถือว่าเป็นรองผบตรอยู่โดยนัยยะของกฎหมายเท่านั้นแหละครับ
อืม
ดูในโทรทัศน์อยู่ซื้อให้ตามากิน
สนใจ อ๋อ
ดูก่อน ทานเองบ้างแอบชิมดูไปหาหมอหมอว่าเป็นความดันเป็นเบาหวานถึงก็มาทานดูก็ดีขึ้นพอหมอนัดก็ไปหมอบอกว่าปกติหมดแล้วไขมันเบาหวานความดันค่าน้ำตาลก็ร้อยสี่ร้อยสาม